สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ คลิปดูดวงวันนี้เนี่ย จะมีหัวข้อเสน่ห์อะไรที่ติดตัวคุณมา คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Pick a Card ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่หมอฮิปเนี่ยก็จะมีให้ทุกคนเลือกกองไพ่ทั้งหมด สี่ กองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ ให้คุณตั้งสมาธิและเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ หากถ้าคุณเลือกได้แล้ว เราไปเริ่มฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ Four of Swords นะคะ สี่ดาบเนาะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณรู้ตัวเองดีว่าคุณเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ คุณรู้ว่าตอนไหนที่คุณเหนื่อย คุณเพลียนะคะ คุณอยากจะหยุดในเรื่องของความรักนะคะ อยากจะหยุดสานสัมพันธ์ หรืออยากจะสานสัมพันธ์ตอนไหน หรือคุณอยากจะแบบมีความรักตอนไหนอะค่ะ คุณรู้ดีว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องการอะไรในบางครั้งนะคะ คุณก็มักจะดื้อรั้น ไม่ค่อยจะฟังใครสักเท่าไหร่นะคะ เวลาคุณลงมือทำอะไรเนี่ย คุณก็จะทำแบบสุดพลังเลย แต่เมื่อไหร่ที่พลังงานคุณหมด คุณก็จะหยุดแล้วก็ชาร์จพลังงานทันทีนะคะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมุทะลุดุดันเลยทีเดียวเสน่ห์ที่ติดตัวคุณมาเสน่ห์แรกนะคะ Air Element ธาตุลมนะคะ หรืออากาศธาตุ เสน่ห์อย่างแรกของคุณเนี่ยก็คือสภาวะอารมณ์ของคุณทางด้านความคิดสร้างสรรค์ การมีจินตนาการที่ล้ำเลิศนะคะ คุณค่อนข้างที่จะกระฉับกระเฉง เคลื่อนไหวคล่องแคล่วนะคะ ว่องไวเนาะ ทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์อย่างมากในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และก็การออกไอเดียเสน่ห์ที่สองที่ติดตัวคุณมานะคะ ที่หรือชานะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของภูมิปัญญาภายใน คุณมีสติปัญญาแล้วก็มีความเข้าใจสิ่งต่างๆที่ลึกซึ้งมากกว่าที่ตัวคุณเองเนี่ยคิดว่าคุณเป็นนะคะ และคุณเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่คุณคิดว่า มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงได้ แต่คุณมักจะไม่รู้ตัวนะคะ หรือขาดแรงบันดาลใจในการลงมือทำนั่นเอง จบคำทำนายแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ กองที่สองนะคะ เราก็มาดูกันว่าเสน่ห์อะไรที่ติดตัวคุณมา Two of Wands นะคะ ไพ่สองไม้เท้า ตัวตนของคุณ เป็นคนที่ต้องการเจอสิ่งใหม่ๆ ต้องการค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ค้นหาความตื่นเต้นให้กับตัวเอง ชอบในการเดินทาง ชอบท้าทายสิ่งใหม่นะคะ เป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบมากๆเลยทีเดียว ชอบความเร้าใจ ชอบพบปะผู้คนนะคะ ชอบความสนุกสนานกับผู้คนเนาะ หรือในบางกรณีนะคะ ชอบเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมต่างๆในประเทศของคุณหรือของต่างประเทศก็ได้ ชอบเรียนรู้สิ่งภายนอกที่ต่างจากสิ่งที่คุณเป็น เรามาดูเสน่ห์ที่ติดตัวคุณมานะคะ ใบแรก Resurrection การฟื้นคืนชีพนะคะ เสน่ห์แรกของคุณเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้มเจอกับเรื่องของความเสี่ยงนะคะ หรือชะล่าใจต่อสิ่งที่ลงมือทำอยู่ แต่คุณเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์หรือยืนขึ้นมาได้อีกครั้งอย่างมั่นใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ยฟื้นคืนชีพตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้อย่างไวและมั่นคงนะคะ และเสน่ห์ที่สองที่ติดตัวคุณมานะคะ uh, Cycle around the moon นะคะ ก็คือวงกลมที่อยู่ล้อมรอบพระจันทร์เนาะหรือคล้ายๆกับพระจันทร์ทรงกลดอะค่ะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยจะเป็นในเรื่องของคุณเนี่ยพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณสามารถตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันก็ตามนะคะ จบคำทำนายแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ เรามาดูเสน่ห์ที่ติดตัวมาของคนที่เลือกกองที่สามกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Wands ไพ่แปดไม้เท้า ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ชื่นชอบสิ่งที่ท้าทาย ออกไปประจนภัยโดยไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกชอบ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ จะแตกต่างจากคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองที่สองเนี่ยเขาจะชอบการวางแผน การมุ่งไปข้างหน้า คือเขามีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเองอะค่ะ แต่คุณคนที่เลือกกองที่สามนะคะ จะชอบความท้าทาย ตื่นเต้นจากการไม่วางแผนล่วงหน้า ชอบความเรียวของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ซึ่งคุณเนี่ยมองสิ่งต่างๆที่เข้ามาหรือประสบการณ์ที่เข้ามานะคะ มักจะมีประโยชน์สำหรับคุณเสมอ และเป็นสิ่งที่ท้าทายศักยภาพของตัวคุณเอง และท้าทายในเรื่องของความคิดและจินตนาการของคุณด้วย เสน่ห์ที่ติดตัวคุณมานะคะ Black Kitten ลูกแมวนะคะ ลูกแมวดำเนาะ เสน่ห์แรกของคุณนะคะ จะเป็นในเรื่องของความไร้เดียงสา ความเป็นเด็กที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ สนุกกับการใช้ชีวิตโดยไม่จำกัดจินตนาการ ใช้ชีวิตรูปแบบที่ คุณรู้สึกว่ามันสามารถเป็นไปได้นะคะ จะมีความชาย ความเป็นเด็กในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะคะ เนี่ยก็คือเสน่ห์แรกของคุณเลย ก็คือความเป็นเด็กในตัวคุณนะคะ ซึ่งเด็กเนี่ยเขาจะมองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะมันเป็นไปได้ มันไม่มีขีดจำกัดอะไรที่มาจำกัดตัวเขาอะค่ะ ว่าสิ่งเนี้ยเป็นไปไม่ได้นะ สิ่งที่คุณคิดและจินตนาการเป็นไปไม่ได้ คุณจะมองทุกอย่างว่าเป็นไปได้ อันนี้คือในมุมมองของเด็กที่เขาเป็นและคุณเนี่ยมีสิ่งสิ่งนี้ในตัวคุณ ซึ่งเป็นเสน่ห์แรกของคุณนะคะ เรามาดูเสน่ห์ที่สองของคุณนะคะ Death Watch Beetle ด้วงมรณะนะคะ หรือด้วงเจาะไม้เนาะ เสน่ห์อย่างที่สองของคุณเนี่ยคือ คุณสามารถแสวงหาความสบายใจ และการปลอบโยนใจเนี่ยจากความกลัวได้ จากความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นในตัวคุณ หรือความไม่มั่นคงต่อสถานการณ์ที่คุณเจอ ไม่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะกังวลเรื่องใดก็ตามตัวคุณสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคุณนะคะ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ คุณมี หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่สิ่งนี้คือเสน่ห์ที่คุณเป็น และผู้คนรอบข้างเนี่ยเห็นในเสน่ห์นั้นของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนาะจบคำทำนายแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ กองที่สี่นะคะ เรามาดูกันว่าเสน่ห์ที่ติดตัวของคุณมาเนี่ยคืออะไร Illumination แสงสว่างนะคะ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาหาตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในหน้าที่การงาน โอกาสในเรื่องความรัก คือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีโอกาสวิ่งเข้าหาตัวคุณเองตลอดนะคะ ซึ่งมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือคุณมีโอกาสในการเลือกมากกว่าผู้อื่นนะคะ ส่วนข้อเสียนั้นคือคุณเป็นคนที่โดดเด่นจนเกินไป ซึ่งการที่คุณโดดเด่นจนเกินไปเนี่ย มันก็จะมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของคู่กันเนาะ ซึ่งแม่หมอฮิปมามองว่าคุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรนะคะ ที่คุณแก้ไม่ได้เนี่ย คุณมักจะมีทางออกในการแก้ไขปัญหาเสมอ แค่คุณอยู่นิ่งๆ อยู่กับตัวเองและวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง มันจะทำให้คุณผ่านพ้น ผ่านพ้นสถานการณ์นั้น หรือผ่านพ้นในจุดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้นั่นเองนะคะ เสน่ห์ที่ติดตัวคุณมานะคะ practical magic คือเวทมนต์ที่ใช้ได้จริง เสน่ห์แรกของคุณเนี่ยคือพลังงานของจิตวิญญาณ คุณสามารถใช้พลังงานของจิตวิญญาณหรือ Spirit เนี่ยได้ ซึ่งจะมาในรูปแบบของความรู้สึก Sixth Sense ลางสังหรณ์หรือการมองเหตุการณ์หรือบุคคลได้อย่างทะลุปรุโปร่ง หรือสามารถอ่านสถานการณ์ อ่านบุคคลได้นั่นเองนะคะ เสน่ห์ที่สองของคุณนะคะ Full Moon พระจันทร์เต็มดวงเนาะ เสน่ห์ อีกอย่างหนึ่งของคุณนะคะ คือคุณรู้จักการปล่อยวาง รู้จักการปล่อยการควบคุม ได้ดีนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตนเองเนี่ยมองพิจารณาเข้าไปภายในตนเอง คุณสามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วก็ปล่อยวางได้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่คือเสน่ห์ทั้งสองอย่างของคุณนะคะ ที่โดดเด่นมันเอาพุช โดดเด่นออกมาจากตัวคุณนะคะ ซึ่งผู้คนเนี่ยก็ เห็นแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ซึ่งไม่ จบคำทำนายแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ